บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เป็นรัฐวิสาหกิจที่มีกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ เป็นบริษัทมหาชนที่มีมูลค่าสูงสุดในตลาดหลักทรัพย์ โดยตัวเลขล่าสุดมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดสูงถึง 951,147 ล้านบาท และมีผลประกอบการในแต่ละปีมหาศาล โดยปีที่ผ่านมากำไรสูงถึงกว่า 100,000 ล้านบาท ซึ่งเป็นกำไรที่เกิดขึ้นบนข้อกังขาที่ว่าเป็นเพราะผลประโยชน์ที่รัฐบาลมอบให้ ด้วยการผูกขาดและมีอำนาจเหนือตลาดกลไกพลังงานของไทยอย่างเบ็ดเสร็จ ตั้งแต่การจัดหาก๊าซ LNG จากต่างประเทศ การขุดเจาะ สำรวจปิโตรเลียม การขนส่งก๊าซทางระบบท่อ กิจการโรงแยกก๊าซ กิจการโรงกลั่นน้ำมัน และสถานีบริการก๊าซ NGV ดังนั้น ทุกครั้งที่มีการขึ้นราคาพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน LPG ก๊าซหุงต้ม ก็จะมีคำถามที่ไม่เคยได้คำตอบส่งไปยังปตท.เสมอว่า เหตุใดประเทศไทยจึงใช้พลังงานในราคาที่ดูเหมือนว่าแพงเกินจริง โครงสร้างราคาน้ำมันของไทย เริ่มจากราคาหน้าโรงกลั่น บวกภาษี 4 ต่อได้แก่ ภาษีสรรพสามิต ภาษีเทศบาล ภาษีมูลค่าเพิ่มที่เก็บจากราคาขายส่ง และภาษีมูลค่าเพิ่มที่เก็บจากค่าการตลาด บวกเงินส่งเข้า2กองทุนได้แก่ กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง และกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน บวกราคาขายส่งหน้าโรงกลั่น และบวกค่าการตลาดผู้ค้าน้ำมัน จนไปสิ้นสุดที่ราคาขายปลีกหน้าปั๊ม จากโครงสร้างราคาน้ำมันทำให้เห็นว่า คนไทยมีโอกาสใช้พลังงานในราคาต่ำกว่านี้ได้หรือไม่ หากราคาพลังงานไม่ถูกผูกขาดโดยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งที่ผ่านมาปตท.ก็จะออกมาแบ่งรับแบ่งสู้ว่าไม่ได้ผูกขาดและกำหนดราคาพลังงานไทย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่รัฐบาลซึ่งถือเป็นฝ่ายบริหารหลักของปตท.และดูแลเสถียรภาพพลังงานในประเทศ ผ่านกลไกที่เรียกว่าคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ หรือกพช.มีบทบาทในการแทรกแซงตลาด และกำกับดูแลทุกกิจการที่ปตท.มีอำนาจผูกขาดอยู่ รวมถึงผลประโยชน์ทับซ้อนของผู้ถือหุ้นที่มีบุคคลในแวดวงการเมืองและผู้บริหารในปตท.เอง ก็ทำให้การกำหนดนโยบายการบริหารงานของปตท.ถูกฉาบทาด้วยสีเทาในสายตาประชาชนทั่วไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้